แง้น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 ไปโรงเรียนกันค่ะนักเรียน เอ้า คุณครูฟ้าลืมไปว่าเด็กๆยังมาโรงเรียนไม่ได้ งั้นครูฟ้า แง้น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 ไปโรงเรียนคนเดียวนะคะ มีนักเรียนหนึ่งคนที่สามารถมาโรงเรียนได้ ใครเนาะใครเนาะ ไปดูกันเลยในหนังสือภาษาพาทีหน้าที่30ไม่ใช่43ใครนะที่ไปโรงเรียนได้ แง้นแง้นแง้น บทที่5ชื่อเรื่องว่า ไปโรงเรียนโอ้ยอิจฉาจังเลยมีเด็กนักเรียนหนึ่งคนได้มาโรงเรียนใครเนาะเด็กผู้ชายคนนี้พาใครมาด้วย พาช้างสองตัวใบโบกใบบัวแน่ๆเลยใช่ไหมคะ อุ้ยใบโบกใบบัว ถืออะไรอยู่หิ้วอะไรอยู่เนาะ ไม่รู้สิเห็นเหมือนกระเป๋าเลยใช่หรือเปล่าคะเราไปดู หน้าต่อไปเลยค่ะ หน้าที่ 44 เหมือนเดิมในทุกๆบทก่อนที่เราจะไปเรียนเนื้อเรื่องหรืออ่านเนื้อเรื่องนะคะเราจะต้องอ่านอะไรคะ รู้จักคำนำเรื่องซะก่อนรู้จักคำนำเรื่องมีคำว่าอะไรบ้างนะในบทนี้ไปอ่านกันเลย คำแรกค่ะ เข้า คำต่อไป หิ้วเด็กผู้ชายกำลังหิ้ว ถังอะไรสักอย่างอยู่ คำต่อไปนะคะเรียน ปิ่นโต กระเป๋า โรงเรียน หน้า หนังสือ โบกมือ ดูจากท่าทางแล้วเด็กผู้ชายคนนี้กำลังโบกมือบายบายอยู่แน่เลย สุดท้ายคำสีม่วงนะคะคำที่หนึ่งต่อ คำต่อไปเลยนะคะ น้อย ส่งเสียง เอิ๊กเอิ๊ก โอ้ยคำศัพท์แปลกๆมาอีกแล้วคำว่าเอิ๊ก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 แปลว่าอะไรเนาะต้องไปดูในเนื้อเรื่องกันอีกแล้วค่ะเราไปดูเนื้อเรื่องกันเลย เอาละค่ะ อ่านรู้จักคำนำเรื่องเรียบร้อยแล้วนะคะคราวนี้เราไปอ่านเนื้อเรื่องกันเลยค่ะ บรรทัดที่1นะคะ ภูผาเดินหน้า ใบโบกใบบัวเดินตาม ใบโบกหิ้วปิ่นโต ส่งเสียงร้องเอิ๊กเอิ๊ก กระดึงดังโป๊กเป๊ก ใบบัว หิ้วกระเป๋า ส่งเสียงร้องแอ๊กแอ๊ก กระพรวนดังกรุ้งกริ้ง เปิดไปหน้าต่อไปเลยค่ะ หน้าที่46ค่ะต่อกันเลยนะคะ ภูผาพาใบโบกใบบัวไปโรงเรียน พอถึงโรงเรียนลูกช้าง ใบโบกยื่นปิ่นโตให้ภูผา ใบบัวยื่นกระเป๋า ให้ภูผา ช้างน้อยโบกหู ให้ภูผา ภูผาโบกมือให้ช้างน้อย ช้างน้อยเดินเข้าโรงเรียนลูกช้าง ภูผาเดินต่อไป ที่โรงเรียนของภูผา ไปเรียนหนังสือ งัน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  อ่านจบกันไปแล้วใช่ไหมคะ ใครไปโรงเรียนบ้างคะช่วยตอบคุณครูฟ้าหน่อยค่ะ ถูกต้องใช่แล้วค่ะใบโบกใบบัวไปโรงเรียนภูผาก็ไปโรงเรียนใช่ไหมคะแล้วโรงเรียนใครถึงก่อนเอ่ย โรงเรียนลูกช้างถึงก่อนโอเค ขนาดเด็กๆดูสิคะขนาดใบโบกใบบัวที่เป็นช้างยังต้องไปเรียนหนังสือเลยเรียนอะไร คงจะต้องเรียนการแสดงเพื่อเอาไว้โชว์ให้กับคนดูส่วนภูผาไปโรงเรียนทำไมคะ ไปเรียนหนังสือภูผาก็เป็นเด็กป.1 เหมือนกันค่ะ นักเรียนของครูฟ้า อย่ายอมแพ้ใบโบกใบบัว อย่ายอมแพ้ภูผากันนะคะ ถึงเราจะมาโรงเรียนไม่ได้ แต่เราก็สามารถเรียนหนังสือได้โดยการเรียนแบบออนไลน์ ครูฟ้าขอลา นักเรียนไปก่อนนะคะ อย่าลืมไปทบทวนบทเรียนกันเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ